มีอาการปวดข้อมือเรื้อรังมาหลายเดือนแล้วเนี่ยตรงนี้เลยนะตรงนี้เวลาคำเราคำเนี่ยเราจะคำได้ก้อนนูนขึ้นมาเลยเนี่ยเราคำตรงนี้เรียบแล้วตรงนี้พอเป็นก้อนนูนตรงนี้นะเรากดตรงนี้คนไข้จะเจ็บเยอะถ้าพอเรากดข้อมือแบบนี้จะเจ็บมากเลยนะคนไข้ใช้ข้อมือเยอะทำงานเยอะเนี่ยตรงนี้เลยนะฮะนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้เขาเรียกเป็น de Quervain นะหรือว่าเป็นปลอกหุ้มเส้นเอ็นอักเสบนะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะว่าอัลตราซาวด์เนี่ยเป็นไงบ้างนะครับนะเนี่ยจากอัลตราซาวด์เนาะเนี่ยเราดูเนี่ยเส้นเอ็นนะตรงนี้ปกติดีไม่มีปัญหาแต่พอมาถึงตรงนี้เห็นไหมที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ยตรงนี้ที่มันหนาตัวขึ้นมาเลย
อ๋อ
เนี่ยแล้วมันพอหนาตัวตรงนี้ที่มันอักเสบตรงนี้ที่ว่าเป็นพังผืดกดรัดเนี่ยตรงนี้เลย นะเดี๋ยวมาดูนะนี่นี่ตามแนวยาวนี่เห็นไหม ตรงนี้ฮะอันนี้เป็นเส้นเอ็นมาเลยเห็นไหมแต่ว่าตรงที่มันหนาตัวคือตรงนี้เลยไง
อืม อ๋อค่ะ
ที่เป็นก้อนที่ผมคำได้เมื่อกี้ฮะเนี่ยเดี๋ยวเราจะฉีดยาแล้วตัดไอ้ก้อนนี้ออกนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอเค แข็งเหมือนกับบางทีเอ้ยแข็งเหมือนกับกระดูกเลยอะไรเงี้ยเออไม่ใช่นะมันเป็นปลอกหุ้มเอ็นตรงนี้เลยที่มันหนาตัวเดี๋ยวหมอทำความสะอาดก่อนนะเก็บไปเป็นก้อนนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เนี่ยตรงนี้อันนี้เราฉีดยาเข้าตรงนี้นะนิดนึง แต่ว่าตรงตำแหน่งก้อนตรงนี้ที่มันเป็นปลอกหุ้มเอ็นตรงตรงเข็มนี่เลยเนี่ยเป็นก้อนนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราฉีดยานิดนึงนะ เนี่ยตรงนี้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 ที่มันเป็นก้อนแข็งๆตรงนี้นะ ตรงที่เข็มผ่านอยู่เนี่ยนะตรงนี้เลยที่เป็นก้อนเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้แหละ
ค่ะค่ะ
นี่ นี่ตัดผ่านนี่เลย นี่เลย เห็นเข็มไหมเนี่ยโล่ง เจ็บไหมจ๊ะ
ไม่
นิดนึง ตอนนี้ไม่เจ็บเหมือนเมื่อกี้แล้วมันติดอยู่ไหมเมื่อกี้มันติดนะตอนแรกอะตอนแรกติดไหม
ใช่ค่ะใช่ ติดลงไม่ได้เลยนี่ลงได้หมอ
ตอนนี้มันลงไม่มันลงไม่ได้เพราะเจ็บแต่ว่าตอนนี้มันจะเคลื่อนไหวได้มากกว่าเมื่อกี้เพราะว่ามันมันที่เราตัดเมื่อกี้ที่มันไอเป็นก้อน
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก้อนปมเมื่อกี้ผมว่าน่าจะออกหมดละ นะก้อนตรงนี้นะมันไม่มีก้อนละเมื่อกี้ผมมาร์กไว้ตรงนี้เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยลองคำดูดิเมื่อกี้มันเป็นก้อนอยู่ที่ว่าก้อนแข็งๆหายเลยใช่ไหม
อือ ค่ะ
โอเค